หากเราย้อนมองประวัติศาสตร์ของราชสำนักไทย จะเห็นว่าความสัมพันธ์ในราชวงศ์นั้น ไม่ใช่เรื่องของความรักเพียงอย่างเดียว แต่เป็นโครงสร้างของอำนาจ เกียรติยศ และราชประเพณี ที่ละเอียดอ่อนและเคร่งครัด เกินกว่าคนทั่วไปจะคาดถึง และหนึ่งในเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากในยุคนี้ ก็คือเรื่องราวของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี หญิงสาวผู้มีบทบาทโดดเด่นในราชสำนัก แต่กลับไม่ได้รับการสถาปนาเป็นราชินี ทั้งที่หลายคนเคยเชื่อว่าเธออาจจะได้ขึ้นเป็น แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากในคลิปมีการใช้คำพูด หรือเรียกยศถาบรรดาศักดิ์ของพระองค์แต่ละท่านไม่ถูกต้อง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หลายคนอาจยังจำได้ วันที่ชื่อของเธอปรากฏอย่างเป็นทางการในราชกิจจานุเบกษา ในฐานะพระสนมเอกแห่งรัชกาลที่สิบ พร้อมด้วยตำแหน่งเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หายไปจากประวัติศาสตร์ราชวงศ์ไทยมานานนับเกือบร้อยปี ชื่อของเธอปรากฏขึ้น พร้อมกับภาพลักษณ์ที่สง่างาม แข็งแกร่ง และมีความจงรักภักดีอย่างชัดเจน เธอเป็นหญิงจากจังหวัดน่าน เกิดในครอบครัวธรรมดา เรียนจบสายพยาบาล ก่อนเข้ารับราชการเป็นพยาบาลทหารหญิงในกองทัพบก และค่อยๆได้เข้ามาทำงานในหน่วยราชการในพระองค์ ฝึกหนัก ฝึกจริง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของในหลวงรัชกาลที่สิบ จนได้รับโอกาสในฐานะผู้ติดตามใกล้ชิดในภารกิจสำคัญหลายครั้ง เธอเคยปรากฏตัวในเครื่องแบบทหารอากาศ ท่ามกลางขบวนอารักขาพระมหากษัตริย์ มีรอยยิ้มมั่นใจและสายตาที่แสดงถึงความจงรักภักดี คนทั่วไปเริ่มมองว่า นี่อาจเป็นสตรีผู้มีความสำคัญ จนเมื่อมีพระราชโองการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ความสงสัยนั้นก็กลายเป็นความจริง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การสถาปนาเธอขึ้นเป็นพระสนมเอก เกิดขึ้นเพียงไม่กี่เดือนหลังจากมีพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ซึ่งทำให้ผู้คนตั้งคำถามว่า ทำไมจึงมีการแต่งตั้งพระสนมเอกในยุคที่มีราชินีอยู่แล้ว ในทางราชสำนัก คำตอบนั้นมีอยู่ในประเพณีอันยาวนาน พระมหากษัตริย์สามารถมีพระอัครมเหสี พระมเหสี และพระสนมได้หลายตำแหน่ง หากอยู่ในกรอบของราชประเพณี และผ่านพระราชโองการชัดเจน แต่ถึงแม้จะมีสิทธิตามธรรมเนียม การจะได้รับตำแหน่งราชินี กลับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกว่านั้นมาก เพราะตำแหน่งนี้หมายถึงการเป็นพระมเหสีหลวง พระอัครมเหสี ที่มีพระราชพิธีอภิเษกสมรสตามแบบแผนเต็มรูปแบบ และต้องเป็นที่ยอมรับจากราชสำนักทั้งหมด เจ้าคุณพระสินีนาฏในตอนนั้น ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าเป็นพระสนมเอก ถือเป็นเกียรติยศสูงสุดเท่าที่หญิงใดจะได้รับ โดยไม่ได้ผ่านพิธีอภิเษกสมรส หลายคนมองว่า นี่คือสัญญาณที่อาจนำไปสู่ตำแหน่งสูงกว่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมากลับทำให้ทุกอย่างพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่นานหลังจากนั้นมีประกาศพระราชโองการให้ถอดยศและเรียกคืนเครื่องราชของเธอ โดยระบุเหตุผลว่า ประพฤติตนไม่เหมาะสมกับฐานะ และไม่จงรักภักดีต่อพระราชินี ข่าวนี้ดังไปทั่วประเทศในทันที ชื่อของเธอที่เพิ่งโด่งดัง กลับหายไปจากทุกสื่อในเวลาเพียงไม่กี่วัน ตอนนั้นฉันยังจำได้ดี คนรอบตัวหลายคนพูดถึงเรื่องนี้ในวงสนทนา ทั้งสงสาร ทั้งตกใจ บางคนว่าเธออาจทะเยอทะยานเกินไป บางคนกลับบอกว่าอาจเป็นเพราะมีความเข้าใจผิดกันในราชสำนัก ไม่มีใครรู้ความจริงแน่ชัด แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ ในระบบราชสำนัก ความจงรักภักดีต้องมาพร้อมกับความเคารพต่อลำดับชั้น และกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัด หลังจากนั้น เจ้าคุณพระสินีนาฏหายไปจากสาธารณะเป็นเวลานานเกือบหนึ่งปี ก่อนที่ในที่สุดจะมีพระราชโองการอีกฉบับ คืนฐานันดรศักดิ์และยศทหารให้เธอ พร้อมข้อความสำคัญว่า ไม่ได้มีมลทินมัวเมา การกลับมาครั้งนั้นทำให้คนทั้งประเทศพูดถึงอีกครั้ง และตั้งคำถามว่า ครั้งนี้เธอจะกลับมาในบทบาทใด เธอเริ่มปรากฏตัวในพระราชพิธีอีกครั้ง เดินเคียงข้างพระมหากษัตริย์ในงานสำคัญหลายครั้ง ใบหน้าเรียบสงบ ท่าทางสำรวม ต่างจากภาพในอดีตที่เคยมั่นใจและสดใส ดูเหมือนผ่านการเรียนรู้บางอย่างที่ลึกซึ้งจากช่วงเวลาที่หายไป และนี่เองที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามอีกครั้งว่า เหตุใดผู้หญิงที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยมากขนาดนั้น จึงไม่ได้รับการสถาปนาเป็นราชินี เช่นเดียวกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินีในปัจจุบัน คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่ความรัก แต่อยู่ที่ระบบของราชสำนักไทยที่ซับซ้อนและละเอียดเกินกว่าความรู้สึกส่วนบุคคล เพราะตำแหน่งราชินีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความโปรดปราน แต่ขึ้นอยู่กับการผ่านพิธี การยอมรับจากราชวงศ์ และเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของราชสำนัก ซึ่งในรัชกาลนี้ พระราชินีได้ถูกสถาปนาแล้วอย่างเป็นทางการ ดังนั้น ถึงแม้เจ้าคุณพระสินีนาฏจะมีบทบาทโดดเด่น จะได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยมากขนาดนั้น เธอก็ยังอยู่ในฐานะพระสนมเอก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีขอบเขตและหน้าที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนจากราชินี หลังจากที่เจ้าคุณพระสินีนาฏได้รับการคืนฐานันดรศักดิ์ เธอก็กลับมาอย่างเงียบๆแต่มั่นคง ปรากฏตัวในภารกิจถวายงานหลวง และร่วมในพระราชพิธีต่างๆ ด้วยความนอบน้อม และสำรวมอย่างมาก จนหลายคนมองว่า เธอได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากหญิงสาวที่เคยมีความมั่นใจแรงกล้าในอดีต บางครั้งฉันมองภาพเธอในข่าว แล้วรู้สึกเหมือนมองเห็นความนิ่งที่ผ่านไฟ ผ่านบทเรียนชีวิตอันใหญ่หลวง รอยยิ้มเธอในวันนี้มีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าความสดใสวันวาน เหมือนคนที่เข้าใจโลก เข้าใจหน้าที่ และยอมรับเส้นทางของตนด้วยความสงบ สิ่งที่คนในราชสำนักให้ความเคารพมากที่สุด ไม่ใช่เพียงความงามหรือความจงรักภักดี แต่คือการรู้จักอยู่ในที่ของตน รู้ขอบเขตหน้าที่ของตนโดยไม่ก้าวล้ำ และดำรงตนด้วยความเคารพต่อระบบทั้งหมด ซึ่งในมุมนี้ เธอได้เรียนรู้แล้วอย่างแท้จริง การที่เธอไม่ได้เป็นราชินี จึงไม่ใช่เพราะความผิดหรือการขาดคุณสมบัติ แต่เป็นเพราะราชสำนักมีราชินีอยู่แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี พระอัครมเหสี ผู้ผ่านพิธีอภิเษกสมรสตามแบบราชประเพณีสมบูรณ์ และดำรงพระยศสูงสุดของฝ่ายในตามระบบ จึงไม่มีเหตุผลทางราชประเพณีที่จะมีราชินีสองพระองค์ เจ้าคุณพระสินีนาฏจึงอยู่ในสถานะพระสนมเอก ผู้ได้รับเกียรติอย่างสูง เป็นที่ไว้วางพระหฤทัย และมีบทบาทถวายงานใกล้ชิดในบางภารกิจ แต่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะต้องออกปฏิบัติหน้าที่แทนราชินีในพิธีสำคัญ หรือเป็นสัญลักษณ์ของราชสำนักต่อสาธารณะอย่างถาวร เมื่อเรามองลึกลงไป เรื่องนี้สะท้อนความเป็นจริงของสถาบันกษัตริย์ในทุกยุคสมัย ว่ามีโครงสร้างที่ไม่ขึ้นกับความรู้สึก หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่ยึดตามประเพณี ความเหมาะสม และการดำรงพระเกียรติยศของราชวงศ์ ซึ่งในมุมนี้เธอได้เรียนรู้แล้วอย่างแท้จริง การที่เธอไม่ได้เป็นราชินีจึงไม่ใช่เพราะความผิดหรือการขาดคุณสมบัติ แต่เป็นเพราะราชสำนักมีราชินีอยู่แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี พระอัครมเหสีผู้ผ่านพิธีอภิเษกสมรสตามแบบราชประเพณีสมบูรณ์ และดำรงพระยศสูงสุดของฝ่ายในตามระบบ จึงไม่มีเหตุผลทางราชประเพณีที่จะมีราชินีสองพระองค์ เจ้าคุณพระสินีนาฏจึงอยู่ในสถานะพระสนมเอก ผู้ได้รับเกียรติอย่างสูง เป็นที่ไว้วางพระหฤทัย และมีบทบาทถวายงานใกล้ชิดในบางภารกิจ แต่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะต้องออกปฏิบัติหน้าที่แทนราชินีในพิธีสำคัญ หรือเป็นสัญลักษณ์ของราชสำนักต่อสาธารณะอย่างถาวร เมื่อเรามองลึกลงไป เรื่องนี้สะท้อนความเป็นจริงของสถาบันกษัตริย์ในทุกยุคสมัย ว่ามีโครงสร้างที่ไม่ขึ้นกับความรู้สึก หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่ยึดตามประเพณี ความเหมาะสม และการดำรงพระเกียรติยศของราชวงศ์ แม้เจ้าคุณพระสินีนาฏจะไม่ได้เป็นราชินี แต่เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของราชสำนักที่มีคุณูปการ และมีความสำคัญในบทบาทของเธอเอง เธอเป็นหญิงที่ผ่านทั้งช่วงเวลาที่รุ่งเรืองและมรสุมใหญ่หลวง แต่ก็ยังคงยืนอยู่ด้วยความสงบและภักดี ในมุมของฉันนะ บางครั้งการไม่ได้เป็นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคุณค่า เพราะบางคนถูกกำหนดให้เป็นแสงที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่แสงที่สาดส่องจากยอดสูงสุด แต่กลับเป็นแสงที่อบอุ่นและมั่นคงไม่แพ้กัน และหากเรามองด้วยใจที่เป็นกลาง จะเห็นว่าเส้นทางของเจ้าคุณพระสินีนาฏคือบทเรียนของการกลับตัว การยอมรับ และการอยู่ในสมดุลของชีวิตราชสำนักอย่างสง่างาม สุดท้ายแล้ว เหตุใดเธอจึงไม่ได้เป็นราชินี คำตอบนั้นก็คือ เพราะในราชสำนักมีเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นได้ และเธอเองก็เข้าใจข้อนี้ดี เธอเลือกที่จะดำรงตนในที่ของตนอย่างงดงาม ไม่ท้าทาย ไม่เปรียบเทียบ และยังคงถวายงานอย่างภักดี นั่นแหละ คือความงดงามอีกรูปแบบหนึ่งของสตรีในราชสำนัก ที่อาจไม่ต้องครองมงกุฎ ก็ยังคงมีคุณค่าในหัวใจของผู้คน หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุย แลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากให้ทางช่องมาเล่าเรื่องราวของใคร ก็สามารถแนะนำได้เช่นกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ